สำหรับวันนี้มาให้ดูอีกปัญหาหนึ่งนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ กับเรื่อง รถ 2T หรือรถ2จังหวะนะครับ ที่ มีปัญหาเรื่องคาบูนะครับ ที่ผมเคยแนะนำหลายๆคันนะว่า ในกรณีที่บางคันทำรถทั้งคันนะ ทำรถทั้งคันทำเป็นหมื่นอย่างเงี้ย แล้วก็ พอกลับไปที่บ้านมีปัญหาเรื่องรถสตาร์ทติดยาก สตาร์ทนานกว่าจะติดนะครับสตาร์ทติดยาก ก็สาเหตุมาจากเรื่องคาบูครับ อย่างคันนี้คาบูก็ผมเปลี่ยนใหม่นะ เพราะว่ารถจมน้ำมาคาบูมันใช้ไม่ได้ครับ เสียหมดนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ วันนี้ผมมาให้ดูปัญหาสาเหตุ บางคันน่ะทำไปเป็นหมื่น ผมก็แนะนำนะว่าคาบูพี่ไม่ดีนะครับสมควรจะเปลี่ยน เพราะว่าจะได้ตัดปัญหาเรื่องคาบูสตาร์ทติดยากคาบูรวน น้ำมันไหลตูดอะไรพวกนี้นะครับ บางคันก็จะบอกว่า ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ให้ใส่ไปก่อน เพราะว่าของเดิมสตาร์ทติดอยู่ประมาณนี้ผมก็จะใส่ไปนะครับ แต่ปัญหาที่ว่าบางทีไป3วัน5วันก็โทรเข้ามาทักเข้ามารถสตาร์ทไม่ติดหรือติดยากมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดปัญหานะครับ ทั้งที่แนะนำไปแล้วว่าคาบูมันไม่ดีสมควรจะเปลี่ยนก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ แล้วเรื่องคาบูก็มันมีหลายราคานะ เพราะว่า มันมีคาบูจีนคาบูเทียมคาบูไต้หวันอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผมใช้ผมจะใช้แบบ ไต้หวันนะไต้หวันมันจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นคาบูไทยหรือของจีนนะมันจะถูกนะครับ แล้วก็แต่ละรุ่นราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ไม่ต้องถามราคานะครับ เพราะว่า รถแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับ แต่วันนี้ผมมาให้ดูสาเหตุปัญหานะครับ บางคันนะจะได้เข้าใจว่า คาบูมันมีผลนะครับกับ รถนะครับคาบูก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบคนก็คือหัวใจนะครับหัวใจคนนะครับ มันต้องดีนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ทำรถทั้งคันดีทั้งหมดนะครับคาบูไม่ดีก็จบนะครับ ก็เกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวผมมาติดเครื่องให้ดูอย่างคันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องครับผมจอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะก็เครื่องเย็นๆนะครับสายน้ำมันก็ไม่ได้เสียบไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู ก็เนี่ยนะครับ ปัญหาหลักของ รถ2จังหวะก็จะเป็นพวกระบบไฟนะครับมันต้องดีครับอย่างคันนี้ก็ คอยเปลี่ยนหมดนะครับคอย ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่ารถจมน้ำมาครับ แล้วก็ ผมแปลงระบบไฟจากไฟ6โวลต์เป็น12ให้ด้วยนะครับคันนี้ ก็มีฟิตเครื่องใหม่ด้วยนะครับหัวใจหลัก รถก็จะมีเรื่อง เครื่องยนต์ด้วยนะครับเครื่องยนต์ก็ต้องฟิตนะครับคาบูก็ต้องดี ระบบไฟก็ต้องดีนะครับมันถึงจะติดง่ายนะครับแต่บางคันก็มีปัญหานะครับเรื่องที่ว่า พอแนะนำให้เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นตัวนี้ก็จะหาว่าเราขายของนะครับก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนตามนะครับแต่ก็พอส่งงานไปนะครับมีปัญหานะครับ3วัน5วันบอกรถสตาร์ทไม่ติดหรือน้ำมันไหลตูดนะครับ ไหลใต้คาบูอะไรพวกนี้คือบ่าลูกลอยมันสึก แล้วก็ จะบอกว่าทำไมไม่ซื้อชุดซ่อมมาเปลี่ยนล่ะประมาณนี้เปลี่ยนชุดซ่อมแต่ว่าบ่าเข็มลูกลอยนะครับมันติดอยู่กับตัวเสื้อนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้มันติดอยู่กับตัวคาบูนะครับ เราเปลี่ยนได้แค่พวกเข็มพวกลูกลอยอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่มันสึกจริงๆนะคือบ่าที่รองรับตัวเข็มลูกลอยนะครับมันก็จะทำให้น้ำมันมันไหลตูดก็คือมันท่วมนั่นแหละแล้วบางคนก็ มาสอนผมด้วยนะครับบอกว่าทำไมไม่ดัดลูกลอยล่ะ ดัดลูกลอยผมก็ทำหมดนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเราดัดเยอะวิ่งไปดับกลางอากาศนะครับน้ำมันลงไม่ทันนะครับมันจะดับกลางอากาศเลยแล้วจอดสักพักหนึ่งมันก็ติดเหมือนเดิมคือน้ำมันมันลงไม่พอลงไม่ทันประมาณนั้นครับ อยู่ในถ้วยน้ำมันมันจะอยู่ระดับหนึ่งนะครับมันจะมีระดับน้ำมันครับถ้าเกิดน้ำมันลงน้อยมันก็จะดับ กลางอากาศนะครับ นั่นคือสาเหตุ ที่ผมให้ดูโพสต์นี้ก็เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจนะครับทำรถไป3วัน5วันมีปัญหานะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับมันติดแต่ว่าต้องรู้ใจมันนะครับรถ 2T มันติดแต่ติดยากประมาณนี้ครับ สายโช้คก็สมควรจะใส่นะครับอย่างคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่สายโช้คนะก็สตาร์ทติดง่ายเพราะว่า1เครื่องฟิตนะครับฟิตใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกแหวนคว้านใหม่อะไรทั้งหมดแล้วก็คอยสตาร์ทก็เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็คาบูก็เปลี่ยนใหม่นะครับทุกอย่างมันใหม่มันก็เลยจะ100%ประมาณนั้นนะครับแต่บางทีเราเปลี่ยนคาบูใหม่แต่คอยสตาร์ทก็ยัง ของเก่าอยู่เงี้ยก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟคือไฟมันขึ้นมาน้อยครับคอยหัวเทียนอย่างนี้ครับมันมีอาการเสื่อมหมดสภาพตามกาลเวลาเงี้ยก็ไฟน้อยมันติดยากครับไฟออกแต่ไม่ติดหรือติดยากนะครับมันก็เป็นผลทั้งหมดนะครับเวลาแนะนำว่า ตัวไหนที่มันเสียหรือมันสมควรจะเปลี่ยนเนี่ยก็สมควรจะเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากเปลี่ยนเปลืองตังค์นะครับแล้วก็ไปบ่นทีหลังว่าทำรถมาเป็นหมื่นแล้วรถสตาร์ทไม่ติดหรือติดยากนะครับก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราแนะนำไปแล้วว่า หัวใจหลักก็คือคาบูครับ บางคัน ส่วนใหญ่ก็จะเจอในตระกูลคอนคอร์ด K125 อะไรพวกนี้ครับที่มีปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากนะก็คาบูมันบอกตรงนะคาบูมันรวนมันหมดสภาพนะครับพวกเสื้อปอกลูกเร่งอะไรต่างๆเนี่ยมันสึกมันไม่ได้สึกแค่จุดเดียวมันสึกทั้งหมดนะครับในตัวคาบูนะก็ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะไม่หายครับเราเปลี่ยนใหม่มันก็ คาบูเราก็เลือกเกรดที่มันพอใช้ได้ส่วนใหญ่ผมใช้ของไต้หวันนะครับมันจะแพงนิดนึงแต่ว่า มันก็ดีกว่าเทียมนะครับถ้าเทียมเลยเนี่ยสมมุติว่าอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดของเทียมเลยนะ เทียมบ้านเราก็ลูกนึงประมาณ600-700ครับแต่ผมใช้ของไต้หวันนะครับลูกนึงประมาณ1,000นะครับเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันก็ดีกว่านะครับ บางยี่ห้อนี่500 บาทก็มีนะครับแต่ว่าใส่ไป2 เดือนก็มีปัญหาแล้วครับ ก็ผมจะเน้นว่าเนี่ยจะมีโลโก้สีทองครับด้านข้างก็เป็นของไต้หวันนะครับไต้หวัน ก็ถือว่า เกรดก็ถือว่าใช้ได้ครับดีกว่าเทียม บ้านเราหรือว่าของจีนนะครับอันนี้มา อธิบายเรื่องคาบูครับคาบูที่มีปัญหา สำหรับรถ 2T ครับรถ 2T คือรถที่ มันต้องมีน้ำมันออโตลูปเนี่ยมาผสม ก็เกิดปัญหาที่ว่าถ้าเกิดปั๊มไม่ดีน้ำมันมันจะไหลมาเองเห็นไหมครับในสาย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีระบบวาล์วนะครับติดเครื่องปั๊บเครื่องหมุนทำงานมันจึงจะไหลมานะครับไหลเข้าคาบูหรือเข้าคอลีด แต่ถ้าตัวนี้มันเสียนะครับเราจอดทิ้งไว้ข้ามคืนมันก็จะไหลเองครับมันจะมีระบบวาล์วมันเสียมันก็จะไหลผ่าน มันก็มาท่วมอยู่ ในห้องเผาไหม้เนี่ยอยู่ในเสื้อเนี่ย ในคอเหวี่ยงเนี่ย สาเหตุหนึ่งครับที่ติดยาก พอเรามาสตาร์ทเครื่องก็เกิดปัญหาหัวเทียนดำนะครับก็สตาร์ทติดยากหัวเทียนแฉะประมาณนั้นครับก็ต้องสตาร์ทนานนะครับกว่าจะติดนะครับถ้าเกิดปั๊ม 2T ไม่ดีนะครับ ก็ไล่ไปเลยเอาง่ายนะเริ่มจากเครื่องยนต์นะ รถที่ดีก็ต้องมี1เครื่องยนต์ที่ดี ฟิตใหม่นะครับ2ระบบไฟครับต้องดีพวกคอยหัวเทียนคอยล่างต้องดีนะครับแล้วก็ปั๊มมอเตอร์ลูปก็ต้องดีไม่ใช่ว่าท่วมไหลหยด จอด2 วันไหลออกปากคาบูอย่างนี้ก็ ทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ คาบูครับตัวอีกตัวหนึ่ง มีปัจจัยอยู่4หลักนะครับที่ทำให้เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับแต่ถ้าเราขาดเครื่องตัวใดตัวหนึ่งไปมันก็จะทำให้รถติดยากครับอย่างตัวนี้มันทำใหม่ทั้งหมดนะครับจากเครื่องตัวนี้เพราะว่ารถจมน้ำมานะครับปั๊มมอเตอร์ลูปผมก็รื้อซ่อมนะครับรื้อซ่อมใหม่ทั้งหมดก็ถือว่าใช้ได้นะครับคาบูว่าสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนใหม่ลูกใหม่ก็อย่างที่เห็นก็คือติดง่ายขึ้นคอยแสงก็คอยสตาร์ทก็เปลี่ยนใหม่คอยแสงก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์มันฟิตขึ้นนะครับ ภายในก็เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ จานโรตารี่อะไรต่างๆก็เปลี่ยนหมดนะครับรถระบบโรตารี่อีกอย่างหนึ่งคือจานโรตารี่นะครับถ้าจานโรตารี่มันสึกมันก็จะติดยากนะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังสำหรับบางคันที่ ทำรถไป บ่นว่ารถสตาร์ทติดยากนะครับหนึ่งก็คือรถ 2T มันเป็นรถระบบ auto lube นะครับ ระบบ auto lube เราก็ต้องเข้าใจมันก็คือบางทีก็ต้อง ใส่สายโช้คนะดึงโช้คช่วยนิดนึงเช้ามาครับ สตาร์ทด้วยระบบ โช้คกดโช้คนิดนึง บางทีน้ำมันไม่ลงเนี่ยก็ต้องเปิดปากคาบูเนี่ยมาเอามืออุดคาบูเนี่ยเพื่อให้มันดูดน้ำมันเข้าไปมันก็จะติดง่ายนะครับนั่นก็คืออาการของคาบู สำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องคาบูครับสังเกตง่ายๆคือถ้าสตาร์ทไม่ติดเราเปิดปากคาบูมาปั๊บเราเอามืออุดสตาร์ทแล้วมันถึงจะติดก็คือตัวคาบูเนี่ยมันเริ่มจะไปแล้วครับก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ ผมอธิบายเรื่องนี้ให้ดูว่า เพราะว่ามีหลายคันที่บางคันทำไปไม่เข้าใจว่าทำไมรถมันสตาร์ทติดยากก็ผมแนะนำแล้วว่าคาบูอ่ะไม่ดีนะแต่ว่าเจ้าของรถบอกเองว่า ใส่ใส่ไปก่อนนะครับคำนี้ผมได้ยินประจำใส่ใส่ไปก่อนของเดิมมันใช้ได้อยู่โอเคผมก็ใส่ไปประมาณนั้นครับ มันก็จะเกิดปัญหาครับ